เป็นประจำค่ะ
เป็นประจำใช่ไหมคะ วันนี้จะพาไปดูรูปแบบใหม่ค่ะ การทำบุญแบบ New Normal นะคะ ที่วัดโลกโมรีจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะคุณผู้ชม ที่วัดโลกโมลีในตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ ได้มีการนำตู้หยอดเหรียญในการทำบุญพระประจำวันเกิด เพื่อจะนำมาให้ญาติโยมที่เดินทางมาทำบุญที่วัด ถ้าเกิดมีความประสงค์อยากจะทำบุญพระประจำวันเกิด ใช้เหรียญค่ะ หยอดตามช่อง เกิดวันไหนหยอดช่องนั้นนะคะ หยอดเสร็จแล้วนี่แหละค่ะ นั่งรับศีลรับพร มีเสียงพระสวดให้พรทำให้จิตใจนั้นสงบร่มเย็นนะคะ ถือว่าทำให้ทั้งพระแล้วก็ญาติโยมได้ห่างกัน เป็นการเว้นระยะห่างในช่วงโควิด -19 แบบนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีปิ่นโตยักษ์ให้หยอดเงินทำบุญชำระหนี้สงฆ์ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ แล้วก็เป็นเสบียงบุญถวายไปภายภาคหน้าด้วยค่ะ
พระครูไพบูลย์เจติยานุรักษ์ประธานสงฆ์สำนักวัดโลกโมรีเจริญพรนะคะว่าทางวัดยังได้นำคาถาป้องกันโควิดที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลนำมาต่อยอดค่ะโดยมีการติดยันคาถาป้องกันโควิดไว้ที่จุดที่ประชาชนนิยมมาทำบุญเพื่อเป็นการเตือนสตินะคะคาถาก็มีดังนี้ค่ะล้างมือบ่อยๆใส่แมสหรือหน้ากากตลอดช้อนใครช้อนมันยืนห่างกัน 1-2 เมตรท่องให้ขึ้นใจไว้เลยค่ะปฏิบัติแล้วจะปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 หากกาดไม่ตกก็เชื่อว่าเราก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกันนะคะ
โอ้โห